วางเลยครับ ส่งการยื่น เดี๋ยวครับ โอเค
เหลือใช้แต่บอกไปบ้าง
ปิดประตูเลย
ฝาเหรอ ได้ครับ เอาไปไหน เดี๋ยวนะพี่ใจเย็นนะ
มาเลยมาเลย
มาเลยพี่มาเลยไป
อันนี้เอาไว้ไหน
คุณค่ะขอบคุณนะคะไม่เป็นไรค่ะเขามาช่วยเหลือ
มันเป็นปลั๊กกลาง
ไหน จับ ที่อะไรอ่ะ
ดูยังไง
เยี่ยมเลยตู้ปันสุขของแต่ตอนนั้น
เดี๋ยวจะไป
เบริษัทบุญรอดเอเชียบริษัทจำกัด มีความห่วงใยชาวบ้าน คนพิการ ผู้ป่วยติดเตียงในชุมชนใกล้เคียง ที่ถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา บริษัทจึงได้ร่วมกับสิงห์อาสาในโครงการ ตู้ปันสุขเพื่อผู้ป่วยติดเตียงขึ้น ที่โรงพยาบาลพรหมบุรี โรงพยาบาลรพสตพระงามอำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี พร้อมนำน้ำดื่ม ข้าวรีทอสขนม ยารักษาโรค แพมเพิร์สและสิ่งของอื่น ๆ ที่พนักงานทุกคนร่วมกันบริจาค หมุนเวียนมาใส่ตู้ปันสุข รวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ใหญ่ใจดี แบ่งปันนำสิ่งของหรืออาหารใส่ตู้เพื่อส่งเสริมสร้างสังคมของการแบ่งปัน บริษัทเชื่อว่าตู้ปันสุข เป็นสัญลักษณ์ของการร่วมมือร่วมใจของพนักงานบุญรอดทุกคนที่พร้อมจะแบ่งปันให้กับชุมชน และดูแลทุกคนในครอบครัวเดียวกันกับเราให้มีความสุข ซึ่งช่วยสร้างความสุขให้กับผู้ให้และคลายทุกข์ให้กับผู้รับในช่วงวิกฤตนี้ได้เป็นอย่างดีอีกด้วย เนื่องจากโรงพยาบาลเป็นจุดที่ผู้ป่วย หรือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนมารับการรักษาในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก การที่เราสามารถนำสิ่งของที่เรามี ไปช่วยเหลือหรือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยหรือประชาชนณจุดนั้นได้ก็จะช่วยเติมเต็มความสุข ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ นอกจากนี้บริษัทยังสนับสนุนอุปกรณ์ ชุดดูแลผู้ป่วยติดเตียงให้กับทางโรงพยาบาล เพื่อเป็นกำลังใจให้ทั้งแพทย์พยาบาลได้มีกำลังใจในการทำงานต่อไป ทั้งนี้ในระยะต่อไปจะมีการติดตั้งตู้เพิ่มเติมได้แก่โรงพยาบาลท่าช้างรพสตโรงช้าง เพื่อกระจายความช่วยเหลือให้กว้างยิ่งขึ้นไปอีกด้วย